โอเคนะครับ ตอนนี้มา อยู่ที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน เปิดแล้วนะครับเครื่อง งานตัวนี้นะครับผมได้ปาดไว้แล้วนะครับแต่เมื่อวาน นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการกัดงานนะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็มาที่ตัวโปรแกรม Mach3 นะครับ ก็กด reset กันเลยนะครับตัวนี้ reset นะครับ พอกด reset ปุ๊บนะครับ เป็นการคลายคำสั่งนะครับที่เขาล็อกไว้อยู่นะครับ นะครับกด นะครับกดปุ่ม เพื่อให้ตัว เครื่อง Mini CNC เดินไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งค่า x 0 y 0นะครับ นะครับใกล้เคียง นะครับ ให้ลงนิดนึง ให้ดูใกล้เคียงมากที่สุด เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนดู นะครับ เพื่อเป็นการ safety นะครับตัว tool นะครับผมก็จะไป ใช้ในส่วนของคำสั่ง manual ก่อนนะครับ F3 นะครับเปิดหัว spindle นะครับก็ speed สัก 6,000 นะครับ กด enter นะครับ เสร็จนะครับตัวเขาก็จะทำงาน ทีนี้ นะครับ เราก็มาเซตค่านะครับตั้งศูนย์กัน นะครับ อันนี้ ผมเอาลงนิดนึง นะครับย้ายมาตำแหน่งนี้นะฮะโปรแกรม running นะครับ ย้ายมาที่โปรแกรม running คลิกที่แท็บนี้นะครับแล้วเราก็ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมก็กดนะฮะ อันนี้เอาเซตลง นิดนึง นะครับ เยอะไป มีได้ไหมอ้าวทางนี้ก็ยังไม่ได้นะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ ครับก็ เล็งดูแล้วนะครับยังไม่ได้ ก็ปรับนิดนึง โดยประมาณนี้นะครับก็ มาเซตค่าตรงนี้เลยนะฮะตั้งค่าก่อนนะครับ x 0 y 0ครับตัว z ยังนะครับยัง ก็ตัว z นี่ผมก็ จะให้มันลงไปนิดนึง นิดนึงนะครับ นิดเดียว นิดเดียวนี่คือก็เป็นมิล นะครับอันนี้นะครับประมาณนี้ ผมเซตค่าประมาณนี้นะครับก็ เซตค่าตัว Z จะเป็น0เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้ยกหัวขึ้น เดี๋ยวเราจะรันตัวโปรแกรมแล้ว ก็ ไปโหลดตัว Gcode มานะครับตัวที่เราทำเมื่อกี้นะครับขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับตัวนี้ไปดาวน์โหลดขึ้นมาละนะครับ ก็จะมาอยู่ดูที่หน้าต่างนี้ นะครับ รีเซ็ตโปรแกรมปิดการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ ทำการ start เลยนะครับ ทำการ start เลยปุ๊บ ตัวโปรแกรมมันก็จะวิ่ง ทำไมวิ่งลอยๆ อ๋อเมื่อกี้ผมตั้งค่าไว้ลอยนี่ เริ่มลงแล้วนะครับ เป็นแบบอ๋อ โอ้ดอกหักครับ หลังจากที่ได้ตั้งค่าศูนย์ของงานแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ ดอกหักไปดอกนึงนะครับผมเลยได้ปรับ speed ขึ้นมาเป็น 18,000 นะครับอันนี้ก็ไปโหลดตัว Gcode มาใหม่นะฮะ ดูนะครับ ก็ไปเปลี่ยนตัว Gcode นะ ความเร็วของ ตัว spindle นะครับให้ไวขึ้นนะครับ นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ run เลยนะครับลองอีกทีดอกหักไหม นะครับกด start นะครับกด start ก็เมาส์มาชี้ไว้ที่ feed hole นะครับ ตัวโปรแกรมก็ เหมือนเดิมนะครับก็จะ run ที่เหมือนเดิมปึ๊บเดี๋ยวผมใส่อันนี้ครับ นะครับ อันนี้มันก็จะซ้ำรอยเดิมนะครับเมื่อกี้ผมลืมจดนะครับ ขอ stop ก่อนนะครับอันนี้